โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future lela นะครับผมก็คือว่าวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมไป ดูไร่ดูสวนของผมเองนะก็คือที่จริงว่าจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานและวันที่ทำคลิปรีวิว วันที่ทำคลิปรีวิวบ้านนะครับผมแต่ว่ากว่าจะอัดอะไรเสร็จมันก็ค่ำแล้วกว่าจะออกไปนามันก็มืดแล้วนะแต่ก็ถ่ายแบบบรรยากาศ การเดินทางตอนกลางคืนไว้อยู่ก็จะให้ดูบรรยากาศว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับระหว่างเดินทางตอนกลางคืนแล้วก็เดินทางตอนเช้าอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปดูบรรยากาศเก่าๆของผมนะก็คือไร่เนี้ยก็คือผมเคยทำแทบจะทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นกรีดยางปลูกผักแล้วก็เลี้ยงควายโอ้และ เยอะเลยนะครับผมโอเคก็ก่อนเดินทางไปไร่ไปสวนของผมกันก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วย เดินทางไปทุ่งนากัน โอเคครับตอนนี้ก็มาถึง ไร่หรือถึงทุ่งนาของผมแล้วก็เอ้ยลืมบอกเลยวันที่ผมอัดนะตอนนี้นะคือวันที่4เดือนธันวา2564อ่ะโอเคก่อนเริ่มทัวร์กันนะครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศการเดินทางมาตอนกลางคืนของผมกันครับผมคือถ่ายเมื่อคืนนั่นแหละไป คือมันมืดมากนะครับต้องใช้หม้อแบตเนี่ยเดี๋ยว ให้ดู คือมันต้องใช้นะถ้าไม่ใช้คือแบบไม่ได้เลยคือมันมืดมากดูดิ อันนี้คือมีแสงอยู่นะแต่ถ้าแบบเข้าไปในทางทุ่งนาที่ผมเข้าไปแล้วคือมืดมากนะครับผมอันนี้คือแบบถือไปถ่ายไปด้วย หน้าหนาวแล้วนะหนาวมากเลยไอ้ที่เป็นไฟกลมๆนำหน้าอันนี้เนี่ยอันนี้คือไฟหม้อแบตนะทุกคน มือผมเริ่มแข็งแล้วทุกคน โอ้โหหนาวมากอะณตอนนี้นะครับ17 องศานะครับผมปัง เอาเรื่องนะ ลมด้วยไงประเด็นอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกนะครับจะเป็นตอนเช้า อันนี้คือตอนกลางคืนนะฮะอันนี้คือแต่ก่อนไม่ได้เป็นทางปูนแบบนี้นะทุกคน แต่ว่าก็ทางปูนได้ไม่ไกลเดี๋ยวมันก็เป็นทางดินแดงแล้วมันอาจจะไม่คมชัดไม่อันนั้นหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับโอ้ มันเปลี่ยวอ่ะบอกเลยคือ ในคลิปอาจจะเห็นแบบเอ้ยมันก็สว่างไงนี่หว่าเอ้ยใช่เลยมันสว่างเพราะไฟรถผมไง ดูดิ ถึงแล้วเถียงนาน้อย อันนี้เดี๋ยวผมดับแสงรถก่อน เนี่ย ประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ย นี่มันมีแสงแฟลชโทรศัพท์มือถือด้วยเฉยๆนะโอเคก็ ไว้มาต่อพรุ่งนี้เช้าอ่ะเป็นยังไงบ้างครับการเดินทางตอนเช้าและตอนกลางคืนเนี่ยมีความต่างกันไหมคือถ้าคนแบบกลัวมากๆเนี่ยคือก็ไม่กล้าเดินทางเลยเพราะว่ามันมืดมากนะครับผมแต่สำหรับตัวผมผมชินแล้วนะครับก็ ไม่อะไรนะตั้งแต่เด็กแล้วขับรถไปกลับอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนนี่หนักกว่านี้ไม่มีหรอกทางปูนอะไรแบบนี้นะครับ มัน สาหัสกว่านี้เยอะ <laughs> อ่ะโอเคก็มาเริ่มกันเลยเริ่มที่เถียงก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็ แท้งตั้งแต่ผมเกิดเลย แต่ก่อนยายผมอาศัยอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวนี้ยายแกไปดูน้าแล้ว อันนี้ก็เป็นบริเวณทำอาหารนะครับเป็นโซนครัวคือก็ เละหมดแล้วแหละ <laughs> แต่ก่อนผมกับยายก็จะมาทำอาหารตรงนี้นะครับข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วยายขนออกมาหมดแล้วยายแกปิดไว้เลยอันนี้เป็นที่นอนสำหรับคนกรีดยางอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็จะเสียวเสียวตูดหน่อย <laughs> คือตรงนี้พังบ่อยมาก คือลมมันตีเข้ามานะทุกคนอันนี้ก็เป็นนาฬิกาคู่ใจของยายผมเลยแต่ว่ายายผมไม่ได้เอาไปแล้วเลยก็ทิ้งไว้นานเลยอันนี้ก็เป็นสระแต่ก่อนมีผักเต็มเลยถ้ามีรูปเก่าๆเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ตรงนี้ คือ มีผักอะไรเยอะมากตอนยายผมอยู่นะครับถ้าใครเคยดูคลิปที่ตอนที่ผมหาปลากับน้านะ ก็นี่แหละสระนี้แหละนะครับผมไปต่อไป ไปสระที่สองกัน มีปลาทั้งสองสระเลยนะทุกคน นี่ ก็ เลี้ยงปลาดุกนะ สระเนี่ยคือแต่ก่อนนะยายผมจะเลี้ยงปลานิลและปลาดุกแต่อันนี้คือแม่ผมเป็นคนดูแลอยู่นะก็ไม่รู้ว่าแกเลี้ยงอะไรอันนี้คือสระใหญ่มาก คือแต่ก่อนเนี่ยตอนผมอยู่ประมาณป.3 ป.4 เนี่ยคือเราจะว่ายน้ำกลับไปกลับมาตรงนี้แหละ โอเค อันนี้ก็เป็นด้านข้างเถียงนะครับพังไม่รู้จะพังยังไงแล้วนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย ทั้งสองข้างเลยเวลาแบบลมมาแรงๆนะหลังจากดูสระแล้วก็ มาดูเครื่องปั่นน้ำนะครับผมก็คือแบบเวลายายผมหรือเวลาใครจะมารดน้ำผักอะไรอย่างเงี้ยคือต้อง สตาร์ทเครื่องตัวนี้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าแกเอาไปหรือยังนะ ยายผมแกลงทุนกับผักมากเลยนะครับ คือเครื่องนี้ เนี่ยจะมีท่อ ต่อไปแล้วก็รดผักตรงนั้น รดผักตรงนู้น อันนี้คือต้นยางนานี่ ปลูกไว้เยอะมากนู่น แล้วก็ตรงนู้นด้วยเดี๋ยวพาไปดูโอ้ มีคนกรีดยางไว้ว่ะทุกคนดูดิ กรีดสวยปะ อันนี้ก็รอเขามาหยอดน้ำกรดนะครับ เนี่ยอันนี้คือมีดเดียวนะครึ่งโปรแล้ว โอ้โหคนกรีดผมนี่ขยันมากเลยต้องมาแบบ เอาขี้ยางออกแล้วก็แบบ คือทำไมต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมนะครับทุกคนก็คือพอหยอดน้ำกรดแล้วก็คนคนคนให้มันแข็งให้มัน เกือบแข็งตัวแล้วก็เอาไปแมะ คือเหมือนอัดให้มันมีน้ำหนักอ่ะผมอาจจะพูด ไทยบ้างพูดอีสานปนกันบ้างนะมันก็ อาจจะดูงงๆหน่อยแต่ก็พยายามเข้าใจหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวให้ไป ดูคลองคือมันเยอะมากไม่รู้จะพาดูหมดหรือเปล่านะคลอง ที่ยายผมขุดเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยเวลาแบบช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยพอมันฝนมันตกมาอะไรเงี้ยน้ำมันก็จะขังตรงนี้นะครับ ตามคลอง อันนี้คือคลองแรกนะมีอีกเยอะเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้วยแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดู ด้านข้างก่อน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะ <laughs> ลืมบอกพื้นที่นาเลยนะพื้นที่นาของผมนะครับมีพื้นที่ 25 ไร่โดยประมาณนะครับผมจะว่าใหญ่ไหมก็ ใหญ่แหละ <laughs> มีต้นยางประมาณเกือบ 7,000 นะก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน อันนี้คือสุดแล้ว เนี่ยเขตนาผมสุดตรงนี้คลอง นี่ก็คลอง คือช่วงหน้าฝนนี่ไม่อยากจะนึกถึงเลยนะ คือ มีแต่น้ำอ่ะ <laughs> มาอันนี้ก็ เริ่มถึงเขตด้านข้างแล้วนะครับผมโอ้ คลองเต็มเลยเยอะเยอะเยอะมากนะ อันนี้ก็คือต้นยูคาที่ยายผมปลูกไว้ปลูกให้เป็นแบบกำแพง เขตแดนหน้าตัวเองเลย ปลูกยาวไปนู่น ตรงนี้ก็คือที่สิ้นสุดตรงเขตด้านข้างแล้วนะครับผมเดินไปต่อโอ้ ไม่นึกว่ามันจะโตขนาดนี้นะคือแต่ก่อนเนี่ยโอ้ เล็กมากตัวเนี้ย แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นต้นยางนะครับคือปลูกต้นปาล์มมาก่อน ช่วงที่แบบ ปาล์มมันแพงๆอ่ะโอ้ผมบอกเลยว่านาผมนี่คือ number one นะครับก็ขายทั้งปาล์มด้วยขายทั้งยางด้วยนะครับโอเคตรงนี้ก็คือจุดสิ้นสุดด้านข้างด้านหน้า <laughs> คุณจะพูดอะไรให้มันงงวะ ก็เป็นด้านหน้านั่นแหละ แต่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็มีต้นยูคาเหมือนกัน ปลูกเป็นแบบแนวเดียวกันเลย นู่น เป็นกำแพงเจอของอีกแล้วเยอะจนไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหนนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ มาถึง เขตด้านหน้าแล้วนะครับอันนี้คือทางเข้าเลยอันนี้คือยายผมปลูกเองเลยนะครับตรงนี้น่าจะมีรูปถ่ายหรือว่าคลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมถ่ายไว้ ที่แบบได้ปลูกผักได้ทำอะไรกับยายนะครับผม
บอกว่ากุญแจรถเสียว่าแต่กุญแจรถหาบ่เห็นออกมาหับแน่ มึงสอกเขาพักยางนี่เขาบออกมาเลย ไปเอาไฟออกมาไว้ท่าเขาเมื่อซาดน้ำ
ใช่
คุมละคุคุมละคุเอาคู่ดำของไปเลย ที่ปลูกอันบัก เออเอาปลูกบัก แตงกัวไม่หัวกูว่ามันก็ยังขิวเถอะด้วย
<laughs>
โอ้ย มันไม่ เสียกุยลิ้ตะเนี่ย
ไหมเรีย เออว่ะ
แต่พ่อมันจะขิวผม
<laughs>
เดี๋ยวกูก็ทับถิ่มด้วยวิทยุนี่ ทานใส่หมูก้อนนี่นึง
ใกล้เสร็จแล้ว ฉับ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 ใกล้เสร็จแล้ว
เป็นบรรยากาศเก่าๆคิดถึงนะฮะคิดถึง อันนี้ก็คือต้นยางนานะครับ โอ้โหปลูกไปเยอะมากคือแต่ก่อนตรงนี้เคยเป็นสระนะครับผมเนี่ย แต่เอาดินมาถมเดินกันต่อครับทุกคน อ่ะตรงนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางคือจะไปเข้าด้านหน้าตรงนู้นก็ได้หรือจะเข้า ทางนี้ก็ได้คือจากจุดเนี้ย ไปนู่น สุดนู่นเลยนะเป็นที่นาของผมนะครับ เนี่ยใกล้ถึงแล้วแหละ ถ้าสุดต้นยางต้นนั้นก็คือ สุดเขตนาผมละฝั่งเนี้ย สุดแล้ว คือสุดละสุดหน้าผมละฝั่งเนี้ยแล้วกูต้องเดินอีกไกลเพื่อกลับไป กูเดินเพื่อมาถ่ายแค่นี้ ไป เราขอเดินกลับไปที่เดิมกัน
A few moments later.
อ่ะโอเคปิดคลิปเลยแล้วกันนะก็เป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Future lela ด้วยและก็ช่องทางอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ช่องสำรองแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยฝากติดตามด้วยลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะโอเคก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากัน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปบ๊ายบาย